ผมเชื่อครับว่าหลายคนเนี่ยมีความเชื่อผิดๆที่ว่าเวลาอกหักเนี่ยถ้าเกิดเราทำแบบนี้มันจะดีขึ้นแต่ความเป็นจริงคือการทำแบบนี้ยิ่งทำให้อาการอกหักเนี่ยมันยิ่งมากขึ้นและยิ่งช้าลงแต่คนเข้าใจผิดไงเพราะว่าอาจจะไปฟังคนอื่นมาอาจจะเห็นคนทำกันเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วมันดีขึ้นแต่ความเป็นจริงคือไม่เลยซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกครับว่าห้าสิ่งที่คนอกหักมักทำผิดพลาดเพราะคิดว่าการทำแบบนี้แล้วมันจะดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันยิ่งทำให้อาการอกหักเนี่ยแย่ลงมันมีอะไรบ้างมาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือการใช้สิ่งมึนเมาเพื่อให้ลืมครับบางคนเนี่ยพออกหักปุ๊บคิดว่าแบบเฮ้ยต้องไปดื่มไปดิ้งหน่อยละไปกินเหล้าเพื่อให้ลืมเธอแต่ว่าบางทีเนี่ยการกินเหล้าเนี่ยคุณแค่ทำให้ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันผ่านไปเฉยๆโดยที่คุณไม่ได้ไตร่ตรองเลยว่าสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาเนี่ยคุณได้ทบทวนอะไรบ้างคุณได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดอะไรบ้างคุณได้เติบโตยังไงบ้างจากการอกหักครั้งนี้มันเป็นเหมือนการที่ว่าคุณแค่หนีปัญหาไปเฉยๆณช่วงเวลาตรงนั้นแล้วคุณก็ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันเป็นเดือนบางคนอาจจะแบบเป็นปีก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณหายเมาปุ๊บคุณก็ต้องกลับมาเศร้าอยู่ดีพอคุณเศร้ามากๆคุณก็ต้องไปเมาอีกแล้วคุณก็จะวนแบบเนี้ยโดยที่มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยมันไม่ได้ทำให้คุณลืมใครสักคนได้และมันทำให้คุณยิ่งแย่ด้วยเมื่อเวลาผ่านไปสุขภาพคุณก็แย่ขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการแก้อกหักที่คนส่วนมากมักทำผิดพลาดกันต่อมาข้อที่สองครับคือการพยายามหาคนใหม่มาแทนคนเก่าบางคนอกหักแล้วรู้สึกว่าไม่ชินกับการอยู่คนเดียวรู้สึกว่าอยากมีคนใหม่มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดคุณเชื่อไหมว่าคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะยิ่งหาเท่าไหร่ยิ่งรู้สึกขาดเท่านั้นมันไม่มีใครมาเติมเต็มคุณได้หรอกถ้าหากว่าคุณไม่สามารถเติมเต็มตัวเองได้แล้วถ้าหากว่าคุณใช้วิธีแบบนี้ข้อเสียข้อที่หนึ่งคือคุณหาเท่าไหร่คุณก็ยังคงคิดถึงคนเก่าอยู่ดีมันไม่มีใครมาแทนเขาได้ต่อมาข้อที่สองคือคุณจะไปคว้าใครมาก็ไม่รู้คนที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ตรงตามมาตรฐานของคุณอ่ะแต่คุณแค่รู้สึกเหงาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีกับชีวิตคุณก็ได้แต่คุณแค่รู้สึกว่ามันดีกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวต่อมาข้อที่สามคือสุดท้ายแล้วคุณก็เจ็บอยู่ดีเจ็บจากความสัมพันธ์ทั้งครั้งเก่าและครั้งใหม่ครั้งนี้ด้วยที่มันจะไปไม่รอดเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีที่คนหลายคนมักทำกันแรกๆมันดูเหมือนจะ work แต่ระยะยาวอ่ะมันทำให้คุณเจ็บยิ่งกว่าเดิมซะอีกเพราะฉะนั้นเติมเต็มด้วยตัวเองให้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดต่อมาข้อที่สามครับคือไม่รับผิดชอบในสิ่งสำคัญในชีวิตของตัวเองบางคนมีงานมีการมีครอบครัวต้องดูแลมีสิ่งสำคัญในชีวิตต่างๆที่ต้องทำคนบางคนใช้การอกหักมาเป็นข้ออ้างว่าเฮ้ยก็ฉันอกหักอยู่ฉันไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานและคุณก็คิดว่าการทำแบบนี้มันทำให้คุณเนี่ยหายอกหักเร็วขึ้นคือการที่คุณทิ้งทุกอย่างแล้วอกหักเต็มที่ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ครับคุณอาจจะไม่อกหักหนักกว่าเดิมแต่ว่าชีวิตคุณจะพังยิ่งกว่าเดิมถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าอาการคุณดีขึ้นแล้วอะคุณจะมองย้อนกลับมาว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราถึงปล่อยทิ้งหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบไปได้ขนาดนี้จนตอนนี้งานมันพังไปหมดจนตอนนี้ครอบครัวเราเอือมระอาเราไปหมดบางสิ่งมันเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับมาไม่ได้เพราะนี่คือสิ่งที่หลายคนชอบทำตอนอกหักถ้าหากว่าใครเข้าใจว่าสิ่งนี้ทำแล้วมันจะดีขึ้นคุณคิดผิดต่อมาข้อที่สี่ครับคือการโพสต์เรื่องราวบนโซเชียลครับโอเคตอนคุณอกหักคุณอยากจะระบายอยากจะโพสต์เพราะว่าใครๆเขาก็โพสต์กันแต่ว่าคุณต้องมองเห็นว่าตอนที่คุณอกหักเนี่ยคุณมักจะใช้อารมณ์ในการนำทางชีวิตคุณโกรธแค้นอะไรมาคุณก็จะด่าลงไป แล้วคุณก็จะหาทีมหาพวกให้เขารู้สึกว่าเห็นด้วยกับคุณ คุณก็จะมีคนเห็นด้วยบางส่วน แต่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเขาไม่มาคอมเมนต์คุณ เขาก็อาจจะแบบมองคุณว่าคุณเป็นคนไม่มีวุฒิภาวะ คุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ บลาบลาบลา มันถูกตัดสินได้หลายรูปแบบเนาะ ซึ่งมันอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเรื่องที่มันเป็นผลกระทบด้านลบในชีวิตเราบางอย่างอะเราไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้ก็ได้ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะหวังดีกับเรา เชื่อเถอะครับว่ามีหลายคนที่เขาเห็นคุณล้มเหลว เห็นคุณเศร้า แล้วเขาก็รู้สึกว่าสมน้ำหน้าเราก็มี เพราะฉะนั้นการโพสต์เรื่องแย่ๆลงบนโซเชียลเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ไม่คุ้มเสีย บางทีนะคุณไปสมัครงานหรือคุณไปคุยกับลูกค้าแล้วเขาได้เห็นโปรไฟล์คุณอย่างเงี้ยบางทีเรื่องพวกเนี้ยส่งผลกระทบต่องานคุณด้วย เพราะฉะนั้นเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในโซเชียลตลอดไป แต่ความรู้สึกของเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นวิธีนี้ถ้าหากว่าใครคิดว่ามันทำให้อกหักดีขึ้นเนี่ยคุณคิดผิดมันส่งผลร้ายมากกว่าผลดี ต่อมาข้อที่ห้าครับคือพยายามเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับคนบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยฉันทำใจได้แล้วฉันยอมรับได้แล้วเป็นเพื่อนกันไปเลยโอเคปากคุณอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนได้แต่ความรู้สึกของคุณคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะคุณยังรักเขาเหมือนแฟนอยู่เลยอ่ะจู่ๆวันนี้มันจะกลายเป็นเพื่อนได้ทันทีเหรอมันไม่ใช่ไงความรู้สึกคนเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนความเคยชินใหม่ๆมันไม่ใช่แค่คำพูดเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยถ้าหากว่าคิดว่าการที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเลยเนี่ยมันทำให้เราดีขึ้นอ่ะคุณคิดผิดเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะเจ็บอยู่ดีและมันมีโอกาสที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะขาดกันไปเลยก็ได้จากการที่คุณเนี่ยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทันทีผมไม่บอกว่าการเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเป็นเรื่องที่ผิดมันเป็นได้แต่มันต้องเป็นในตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยต้องมีความรู้สึกในเชิงที่ว่าเสน่หาต่อกันแหละเอาง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นเขาอยู่กับอีกคนหนึ่งอะแล้วคุณไม่รู้สึกอะไรเลยอันเนี้ยคุณเป็นได้แต่ถ้าหากไม่ใช่แบบนั้นอันเนี้ยแปลว่าคุณไม่พร้อมและเนี่ยครับก็คือห้าสิ่งที่คนอกหักมักทำพลาดเพราะคิดว่าทำแล้วมันจะดีขึ้นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยิ่งทำแบบเนี้ยยิ่งทำให้แย่ลงการจะทำให้การอกหักเนี่ยมันดีขึ้นได้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ถูกต้องด้วยและต้องใช้เวลาด้วยซึ่งถ้าหากว่าคุณใช้เวลาแต่คุณทำผิดมันก็ยิ่งแย่แต่ถ้าหากว่าคุณใช้เวลาและคุณทำถูกมันก็ทำให้คุณเนี่ยหายอกหักได้เร็วถ้าหากว่าใครอยากรู้วิธีที่ถูกต้องในคอร์ส Delete เนี่ยจะบอกไว้ทั้งหมดเลยถ้าหากว่าใครสนใจนะตอนนี้ยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ